MOUSE Fantech XD3 ให้เล่นเกมแล้ว delay จริงหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาพิสูจน์กัน สวัสดีครับพบกับผมไม่เป็นเบาหวานอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทดสอบเรื่องของ delay ของ MOUSE Fantech XD3 ซึ่งตัวโปรแกรมที่ผมจะใช้ก็คือตัว Audacity Audacity เป็นตัวโปรแกรมสำหรับการใช้ test การส่งข้อมูลของเสียงว่ามี delay แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน อุปกรณ์สำหรับใช้ในการ test มีดังนี้ 1 MOUSE Fantech XD3 2 หูฟังสำหรับบันทึกเสียง 3 โน้ตบุ๊กสำหรับกดโปรแกรมสร้างเสียง 4 ไมโครโฟนสำหรับบันทึกเสียงกด MOUSE และหูฟัง สุดท้ายนะครับโปรแกรม Audacity ครับ 1 ใช้ไมโครโฟนเป็นตัวรับเสียงของ MOUSE และหูฟัง 2 เมื่อผมกด MOUSE เนี่ยเสียงจะเข้าไปตัวไมโครโฟน และส่งต่อไปยังตัวโปรแกรมอัดเสียง 3 การคลิก MOUSE ไม่ใช่แค่การบันทึกเสียงเข้าไมค์ยังคลิกเพื่อให้เกิดการส่งสัญญาณเสียงไปที่หูฟังที่เชื่อมต่อไปด้วย 4 เสียงที่เกิดจากตัวโปรแกรมที่ต่อหูฟังไว้จะเข้าไปที่ตัวไมโครโฟน ส่งต่อไปที่ตัวโปรแกรมอัดเสียงนั่นเอง 5 ตัวโปรแกรมอัดเสียงก็จะบันทึกทั้งเสียงการกด MOUSE และเสียงที่เกิดจากหูฟังด้วยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าระยะเวลาในโปรแกรมมันมี delay ไม่ต่างกัน แสดงว่า MOUSE ตัวนั้นไม่มี delay นั่นเอง แต่ถ้ามัน delay เส้นของกราฟเสียงเนี่ยจะออกห่างกัน และมันจะมีตัวเลขบอกเลยว่า delay เท่าไหร่นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะ test ทั้งหมด 3 อุปกรณ์ด้วยกัน ก็คือการกดโดยตรง กดกับ MOUSE มีสาย และกดกับ MOUSE Fantech XD3 นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า test ครั้งแรกกับการกดอุปกรณ์โดยตรงนะครับ เริ่มกันเลย ตัวต่อไปครับ MOUSE มีสายผมจะกดที่ตัวโปรแกรมเหมือนเดิม และตัวสุดท้ายที่ผมจะ test นั่นก็คือตัว Fantech XD3 นั่นเองเรามาดูกันนะครับว่าผมกดแล้วเสียงเนี่ยจะออกดังหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะ delay หรือไม่ไป สรุปนะครับจากที่ผม test ทั้งหมด 3 อุปกรณ์ด้วยกันทั้งโน้ตบุ๊ก MOUSE มีสายและ MOUSE Fantech XD3 ที่เรา test กันในเรื่องของ delay ซึ่งจะได้ตารางค่าเวลาออกมาดังนี้นะครับ เสียงที่เกิดขึ้นจะมีทั้งหมด 2 เสียง เสียงที่ 1 คือเสียงที่เกิดขึ้นจากการกดอุปกรณ์ 2 เสียงที่เกิดขึ้นจากตัวการกดโปรแกรมนั่นเองครับ ถ้าดูกันจากตัวเลขตารางเวลาที่ขึ้นให้อยู่ตรงนี้ อันดับที่ 1 แน่นอนนะครับ กดจาก device โดยตรงอยู่ที่ 0.079 มันก็เลยจะเกิดการ delay น้อยที่สุด ส่วนตัว MOUSE มีสายจะอยู่ที่ 0.0.205 เท่านั้น และ XD3 เนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ 0.2 เหมือนกัน เรียกได้ว่าแทบไม่รู้สึกเลยสำหรับ delay ถ้าเทียบกันทั้งกับตัวมีสาย และการกดจากอุปกรณ์โดยตรงนั่นเองสำหรับ MOUSE XD3 นั่นเองในเรื่องของ delay ครับทีนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจ MOUSE Fantech XD3 ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งหมด 2 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ Lazada และ Shopee นะครับ search ชื่อรุ่นชื่อร้าน Fantech Thailand เข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะพบกับสินค้าตัวนี้อยู่ในช็อปของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินประหวานนะฮะและรายการ Fantech Review ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ